เธอเปจ้าดอยมันน้อยใจแต่นาก็จะเปปีบ้าก็เพราะว่าโอฮะพ่อโดสาน้อยมาหลอกมาจ้าคือเฮาหลงเฮาละหัวปะหัวปะเป็นมาโงกมางะโกโงว่าอาโอโอโจกาหนูดอยงอยเหงา ไปโลสาวน้อยและที่นายเมื่อใหญ่นะบาเจียหัวใจเลวพอตัวเก่าก็เลยโดยจุก็เลยต่อสาวหน้าแปะหน้าเงาเฝ้าดอยเดียวได้ยะยะก็บรรลุยะการก็บ่ได้เป็นดีใครตายแต่นา เมื่อพี่บ้า บ้า วอ สวยสวยสวยทุละถวยละโถลือทายบาได้ต่อมาหน้าให้บาได้ต่อมาหน้าให้หน้าตาลายย้อยย้อยหน้าตาลายย้อยย้อย ละไปละสาแอบแบะ เธอเปจ้าดอยมันน้อยใจแต่นาก็จะเปปีบ้าก็เพราะว่าโอฮะพ่อโดสาน้อยมาหลอกมาจ้าคือเฮาหลงเฮาละหัวปะหัวปะเป็นมาโงกมางะโกโงว่าอาโอโอโจกาเพิ่มมาหายดี ละหาไปละเบย ก็จะมาเตอมีปะเลสาดอเตอบาดาสาน้อยตีงาพี่ลีถ้ากะเลียมูเสลามูลายาวลาตีลามิลามาลามาลาโคลาดีลาช่วยมาหาลาสาจามหาสาดอยมาเฮาดีกว่าจะบาโตได้มาละเสือโอเสือจา ไปแฟ กะบอ นอข้าจาโวยโวยโวยข้าใจโวยโวยหามาหากาบาสาวิบาสาวาบาสาวิบาสาวาอยู่ตัวกาโบดอยอยู่ตัวกาโบ ดอย ฮัตเตอร์มางอสากุเชละ ฮามาฮัสาบดอยบาหาดีกว่า เชอะ ก็จะมาเตอมีปะเลอสาดอเตอบาจ้าสาน้อยตีงาพี่ลีชากะเลียมูเสลามูลายาวลาตีลาเมลามาลามาลาโกลาดีลาช่วยมาหาลาสาจามาหาสาดอยมาเฮาดีกว่าจะบาโตได้มาละเสียโอเสียจา ไปแฟ กะบอ นอ ข้าจาโวยโวยโวยข้าใจโวยโวยหามาหากามาสาวิมาสาวามาสาวิมาสาวาอยู่ตัวกาโมดอยอยู่ตัวกาโม ดอย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริยาอนุกูลค่ะสำหรับหน้าที่ที่ได้รับก็คือเป็นผู้กำกับนะคะสำหรับบทบาทก็คือเป็นนักแสดงสมทบค่ะ กลุ่มของเรามีชื่อว่าเพลงหนุ่มดอยหงอยเหงานะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยติดตามผลงานของเราชิ้นต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์วินิตได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับครับ และบทบาทก็คือได้รับเป็นสอนรามหน้าเหลี่ยมครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์เผาฟู หน้าที่ที่ได้รับคือบทภาพยนตร์ครับ บทบาทที่ได้รับในครั้งนี้คือ นักแสดงสมทบครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนุการธรรมปัญญานะคะ ในบทเพลงหนุ่มดอยหงอยเหงานะคะ ดิฉันก็ได้เป็นฝ่ายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ และได้รับบทบาทเป็นนักแสดงสมทบค่ะ และก็เป็นสาวดอยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอมิกาของท่านนะคะสำหรับหน้าที่ที่ได้รับในเพลงหนุ่มดอยหงอยเหงานะคะ ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ และบทบาทที่ได้แสดงนะคะ ก็คือเป็นนางเอก MV ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาวรรณ น้ำพุนะคะสำหรับหน้าที่ของดิฉันนะคะ ก็คือเป็นช่างภาพค่ะสำหรับบทบาทหน้าที่ของดิฉันนะคะ ก็คือเป็นนักแสดงสมทบค่ะ ยังไงก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพรชัยจันทีวี หน้าที่ได้รับคือเป็นช่างถ่ายภาพครับ บทบาทที่ได้รับคือเป็นนักแสดงสมทบครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพราะการแสดงนี้ผมทุ่มเทสุดๆครับ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายวุฒิชัยปกรานะครับ และกับผมได้รับหน้าที่เป็นฝ่ายสถานที่ถ่ายทำครับ และส่วนบทบาทของผมก็คือกับผมได้รับเป็นฝ่ายนักแสดงสมทบนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กลุ่มผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอิสระนะครับสำหรับหน้าที่ของผมครับก็คือแผนกตัดต่อวิดีโอครับ แล้วก็บทบาทที่ผมได้รับนะครับก็คือ เป็นนักแสดงสมทบนะครับ ยังไงครับก็ขอฝากเพลง หนุ่มดอยหงอยเหงานะครับ ไว้กับอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มา Action. อ้าวบลัม ลุกขึ้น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 เฮ้ยกว้างกว้างมา
ทำมาฮัสสาบดอยบาหาดีกว่า เชอะ
5 4 3 2 ยิง
ดอยบาเฮาดีกว่าจะบาโตได้มาละเสือโอเสือจา ไปแฟ กะบอ โน ข้าจา โวยโวยโวยข้าใจโวยโวยฮามาฮากามาสาวิมาสาวามาสาวิมาสาวาอยู่ตัวกาโบดอยอยู่ตัวกาโบ ดอย